สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MaxGen TV นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ เราจะมารีวิวเกม Split Second กันนะครับ ก็เป็นเกมที่วางขายมานานพอสมควรนะครับ ก็เกมนี้นะครับผลิตโดยบริษัทDisney Interactive Studio นะครับ พัฒนาโดย Black Rock Studio วางจำหน่ายในวันที่ 21 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2553 นะครับ ก็เป็นเกมแนว Action Racing นะครับ ก็นะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแข่งรถที่ประสานไปกับแนวแอคชั่นที่ขับรถแล้ววางกับดัก
In today's exciting episode,
หลบระเบิดกันนะครับก็ถือว่าเป็นความ
fiery obstacles will rain from above.
มัน อีกแบบหนึ่งที่ ค่ายนี้ทำออกมาได้ดีนะครับ สเปคที่ผมใช้ทดสอบนะครับ Intel Core i7 2630QM NVIDIA GT 540M นะครับ CPU เอ้ย RAM 4 GB 5 Hard Disk 500 GB นะครับ 7,200 รอบต่อวินาที เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ก็นะครับในด้านกราฟิกนะครับ ก็ กราฟิกภายในเกมนี้ ก็โดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากเลยครับ ทั้งเงาทั้งสีทั้งแสงโอ้โหตระการตานะครับ แล้วก็ทั้งโมเดล3มิตินี่ก็ทำออกมาได้ดีมากมากๆเลยครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ระเบิดนี่ก็ เวลาโดนระเบิดนี่ก็จะ เราก็จะเป็นแสงแบบ ออกน้ำตาลน้ำตาลแบบคล้ายๆโดดเป็นเงาระเบิดจริงๆนะครับ ก็สวยงามครับอลังการมากเลยครับ แต่ผมปรับ very high ไม่ได้นะครับ เพราะมันกินสเปคมากเลย แค่ปรับ high ผมก็เล่นได้แค่ 30 เฟรมต่อวิเองนะครับ ก็ ถือว่าทำออกมาได้สวยสุดสุดยอดนะครับ ทั้ง เอฟเฟกต์ระเบิดและเอฟเฟกต์ต่างๆ นี่เอฟเฟกต์มากๆเลยทั้งแสงอาทิตย์ แสงเงานี่ยังมีเอฟเฟกต์มาไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมนะครับ แต่ก็ยังทำออกมาได้สวยงามนะครับ ก็ถือว่าขอชมทีมงาน Black Rock เลยนะครับ ว่า โอ้โห สุดยอดจริงๆ ในด้านกราฟิกผมก็เลยให้คะแนนไปเลยนะครับ 10 คะแนนเลยนะครับ เต็มไปเลย นะครับ ในเรื่องการ control ก็เป็น แน่นอนว่าถ้า เกมแข่งรถควบคุมไม่ดีคงจะไม่มีใครอยากเล่นนะครับ การควบคุมของเกมแข่งรถนี่เป็นสิ่ง บอกได้เลยครับว่ามันน่าเล่นหรือเปล่าครับ ก็ครับการควบคุมของเกมนี้ครับใช้แค่ ปุ่มใช้ปุ่มน้อยมากครับ แค่ขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็กดระเบิด2ปุ่ม นอกนั้นก็เป็นปุ่มปรับกล้องนะครับ แล้วก็เวลาเกมนี้ครับ ถ้าเลี้ยวนะครับ พูดง่ายๆว่าเลี้ยวไม่ง่ายไม่ยากแต่เวลาคุณเลี้ยวมันจะดิฟให้เลยนะครับ และสำหรับรถบางคันนี่เลี้ยวไม่ไปเลยนะครับ ก็ ไม่รู้จะบังคับยังไงนะครับ ก็สำหรับการเลี้ยวในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ เหมาะสมกับชนิดของเกมนะครับ ก็ ให้คะแนน 8.5 คะแนนสำหรับการควบคุมนะครับ สำหรับเรื่องเสียงนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำเสียงออกมาได้ดีนะครับ ก็ สำหรับเกมนี้นะครับ ต้องขอ บอกว่า Background Music นะครับ จะเป็น แนวอิเล็กทรอนิกส์แน่นอนอยู่แล้วครับ เกมแข่งรถนี้ต้องเป็นแนวอิเล็กทรอนิกส์เพราะจังหวะมันจะค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่าเกมนี้ก็ทำออกมาแล้วอารมณ์เกมได้ดีนะครับ แต่มันยังไม่เร็วพอนะครับ เพราะมันยังไม่มันนะครับ ส่วนเสียงอื่นๆ เช่นเสียงเอฟเฟกต์เสียงระเบิดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็ สื่ออารมณ์ของเสียงได้ดีมากครับ แต่เสียงเครื่องยนต์แล้วก็เสียง ที่มันควรจะดังมันไม่ดังนะครับ แต่เสียงอะไรที่มันไม่ควรจะดังมันกลับดัง แล้วก็เสียงสะท้อนนะครับ ยังไม่มีผมยังไม่เข้าอุโมงค์ผมยังไม่ได้ยินเสียงสะท้อนเลยนะครับ ก็ขอติส่วนนี้ไว้นะครับ ในส่วนเสียงนี้ผมขอให้คะแนน 9 คะแนนนะครับ ในส่วนด้านของ การนำเสนอนะครับ
This is Split Second.
ก็ต้องขอบอกว่า
If you like insanely fast cars and explosive action, you've come to the right place.
เกมนี้นะ ครับนำเสนอเหมือนกับว่ามัน เป็น รายการทีวีนะครับ ซึ่งแสดง ถึง การแข่งรถ
Over the next 12 exciting episodes, contestants from around the world will battle it out on the track with the aim of qualifying for the chance to race the Split.
ที่บ้าระห่ำมีกับดัก มีการ ระเบิด อะไรกันนะครับ แล้วก็ ไปชิงชัยในรอบชิงชนะเลิศไม่รู้ชิงไปแล้วมันจะได้อะไรนะครับ ก็ เกมนี้นะครับ ก็เป็นการนำเสนอที่แบบ ผมดูไปก็คล้ายๆหนังเรื่อง อะไรวะDead Race นะครับเป็นก็ Dead Race นี้มันต้องเก็บอาวุธเก็บอะไรนะครับ แต่อันนี้มันใช้กับดักนะครับ
When Split Second returns.
ก็นะครับ ก็ เวลาเล่นจบด่านหนึ่งนะครับ มันก็จะมี หนังไอเป็นบทพากย์ครับมาให้ดูบอกว่า เวลาต่อไปนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีอะไรมาใหม่นะครับ และเวลาเราขึ้นด่านใหม่ มันก็จะขึ้น title มาว่า
In today's Split Second.
เวลานี้นะครับ brand new episode นะครับ ก็เวลานี้ อะไรจะมาใหม่อะไรก็ ดังนั้นแหละครับ ก็ถือว่าชอบนะครับสำหรับการนำเสนอผมให้9คะแนนแล้วกัน9คะแนนแล้วกันครับ ครับสำหรับรูปแบบการเล่นและระบบการเล่นนะครับ ก็เป็น จะเป็น ถ้าเล่นเดี่ยวๆก็จะเป็นซีซั่นนะครับ มาให้เราเล่นกันไปเรื่อยๆ ซึ่งจะมีเล่นซีซั่นหนึ่งผ่านไปก็จะมีการปลดล็อกซีซั่นใหม่นะครับ ก็มีทั้งหมด 12 episode นะครับ ก็สำหรับโหมดการเล่นนะครับ ก็จะมีโหมด Race Detonator Survival Air Strike Air Revenge และ Eliminator นะครับ สำหรับโหมด Quick Play ก็จะมี ด่านให้เราเลือกนะครับ แล้วก็จะมี
The contestants choose which events
โหมดให้เลือกด้วยสำหรับโหมด Race นะครับ ก็จะเป็นโหมดการแข่งขันรถแบบธรรมดา นั่นคือแข่งขันเพื่อชิงที่ 1 แล้วก็มีสามารถกดระเบิดกดอะไรได้แบบปกตินะครับ
they want to enter.
โหมด Eliminate หรือ Eliminator แหละครับ ก็คือ ถ้าใครที่อยู่หลังสุดก็จะโดนดีดออกจากเกมไป มีลักษณะการแข่งเหมือนกับ Race ธรรมดานะครับ แต่จะเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็ เราก็ต้องอย่าอยู่หลังสุดนะครับ ซึ่งจะอันตรายมากถ้าเราโดนแซงโค้งสุดท้ายเมื่อเวลาเหลือน้อย <laughs> อย่างนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ
Aiming to earn enough
โหมด Air Strike นะครับ ก็เป็นโหมดที่เราต้องหลบ missile จากเครื่องบินนะครับ ซึ่งเก็บคะแนน ซึ่งเราจะต้องทำคะแนนให้มากที่สุดนะครับ
credits to qualify
ส่วนโหมด Survival นะครับ เป็นการ แข่งแบบหลบถังระเบิดนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเก็บคะแนนและหลบถังระเบิดไปด้วย ซึ่งจะมีเวลานับนะครับ ซึ่งเวลา หมดเราก็ตายเลยนะครับ
to the Elite Championship.
โหมด Air Revenge คล้ายๆโหมด Air Strike แต่มีการเพิ่มเข้ามาคือ จะมีหลอด Instant Power เพิ่มเข้ามาให้เราทำลายไอเฮลิคอปเตอร์ที่มันยิง Air Strike ใส่เรานะครับ สำหรับโหมดต่อไปครับ โหมด Detonator นะครับ
Race.
ก็จะเป็นโหมดจับเวลาแล้วครับ ซึ่งกับดักระเบิดทั้งหลายก็จะมาหมดเลยนะครับ ยกเว้นกับดักถังน้ำมันที่เครื่องบินปล่อยมานะครับ
Will fall.
ส่วนสุดท้ายจะเป็นโหมดทัวร์นาเมนต์ที่อยู่ในแบบซีซั่นนะครับ ซึ่งAI ในด่านนี้เนี่ยจะดูฉลาดขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็การแข่งขันนี้ก็ดูยาวนานกว่าการแข่งขันกันก่อนนะครับ ซึ่งพูดง่าย AI ในด่านนี้เนี่ยอันตรายสุดๆนะครับ สำหรับในด่านซีซั่นนะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นจบแล้ว มันก็จะมีลำดับที่ เครดิตนะครับ ให้เราเก็บสะสมเพื่อปลดล็อกรถปลดล็อกด่านนะครับ แล้วก็จะมี ตาให้เก็บนะครับ และถ้าเป็นด่านทัวร์นาเมนต์นะครับ เขาก็จะบอกว่าเรา ผ่านรอบต่อไปหรือเปล่า ซึ่งเราจะต้องติด1 ใน 3เท่านั้นนะครับ ถึงจะผ่านรอบต่อไป ไม่งั้นเราก็เล่นใหม่นะครับ สำหรับสิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ Split Screen นะครับ ซึ่งมีอยู่ 3 โหมด นั่นคือโหมด Race Survival และ Eliminator นะครับ โหมดนี้เป็นโหมดที่จะผ่าจอครึ่งหนึ่ง ซึ่งจะสามารถตั้งค่าได้ที่ Option นะครับ ว่าจะผ่าแนวตั้งหรือแนวนอน ซึ่งเป็นการเล่นแบบ 2 คนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้นะครับ เล่น 2 คนเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ผมก็เล่นกับ น้องผมอะไรครับ ไม่เล่นกับใครแล้วครับ ก็ สำหรับการเล่น2คนนะครับ ต้องบอกว่า เสียงนี่ปนเปกันหมดเลยนะครับ เสียงนี่เหมือนระดมยิง <laughs> อะไรใส่กันก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ก็ น่าเสียดายนะครับที่มันมีโหมดน้อยนะครับ ถ้ามันมีภาค2ก็อยากให้มันพัฒนาโหมดให้มันเยอะขึ้นกว่านี้นะครับ แล้ว อยากจะให้มันมีโหมดที่ แบบ ระเบิดกระจายแบบเนี้ยน่าจะมันนะครับ สำหรับนี่ก็เป็นด่าน Survival นะครับ ซึ่งเป็น ด่านหลบน้ำมัน เอ้ยไม่ใช่ หลบถังระเบิดนะครับ ซึ่งเราจะต้องหลบถังระเบิดไป แต่ สำหรับโหมด Split Screen นะครับ จะมีเวลาจับให้นะครับ แต่โหมดแบบปกติที่เราเล่นคนเดียวนะครับ เราจะเมื่อเราแซงรถ บรรทุกแล้ว เวลาจะเพิ่มนะครับ เช่นเดียวกันครับ เมื่อตายก็จบนะครับ ในด้านรูปแบบการเล่นนี้ผมขอให้คะแนน 10 คะแนนเลยครับ เพราะมันสุดๆเลยนะครับ แล้วมีโหมดการเล่นที่หลากหลายสุดยอดนะครับ สรุปนะครับเกม Split Second นะครับ ก็เป็นเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งนะครับ เพราะ ทั้งกราฟิกเอฟเฟกต์นี่ตะการตานะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบมีรูปแบบการเล่นหลากหลายนะครับ เป็นเกมแข่งรถแนวใหม่ที่มันแบบ สุดยอดมากๆครับ เพราะมันได้ใช้ทั้งทักษะว่าเอ้ย มันมีระเบิดมาแล้ว หรือว่ามันใช้อะไรแล้วเราต้องหลบยังไง แล้วเราต้องดูด้วยนะครับ ว่าตรงไหนมีกับดักหรือเปล่านะครับ แน่นอนว่าคนที่เล่นมานานก็อาจจะจำได้ครับว่ากับดักตรงไหนบ้าง แล้วก็สำหรับเสียงในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ทั้งการควบคุมการอะไรก็ ดีครับสำหรับข้อติที่จะฝากไว้นะครับ ก็คือมัน เลี้ยวแปลกๆนะครับ แล้วก็เสียงมันก็อย่างที่บอกครับ เสียงที่จะดังไม่ดัง เสียงที่ จะเบามันดังเฉยเลย นะครับ ก็ขอฝากตรงนี้ไว้ครับ ก็สำหรับคะแนนที่ผมจะให้คะแนนโดยรวมนะครับ ให้ 9.1 คะแนนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ก็จะบอกว่า อยู่ในระดับexcellent หรือดีเยี่ยมนั่นเองครับ ก็ ขอฝากรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ นี่ก็เป็นรีวิวที่2ของผมนะครับ ก็ทำเล่นๆนั่นแหละครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
It's been one long roller coaster ride of a journey. And now, the final stage of this highly charged championship is here. Get ready. It's time for the finale of Split Second.